แม่เฉลยเองได้คำตอบแล้ว เคลียร์ชัด ปมสัญชาติ เมฆรามา สามีหยาดทิพย์ราชปาล จากปฏิบัติการเหนือเมฆจับกุมเครือข่ายเว็บพนัน พร้อมตามยึดทรัพย์สิน จากผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องเก้าราย โดยหนึ่งในนั้นก็คือเมฆรามาสามีดาราสาวหยาดทิพย์ราชปาล เป็นเจ้าของเว็บพนัน มีเซิร์ฟเวอร์อยู่ฝั่งกัมพูชา ซึ่งมีเงินหมุนเวียนกว่า สามพัน ล้านบาท จากข้อมูลก็พบว่านายเมฆรามาเป็นเจ้าของเว็บพนัน โดยมีหลักฐานก็คือเป็นเส้นทางการเงิน รวมถึงการสอบสวนพยานอีกหลายปาก ซึ่งแนวทางการสอบสวนทำมานานแล้วหรือไม่จากการตรวจสอบก็พบว่ามีหลายเว็บไซต์ทั้งที่ปิดไปแล้วแล้วก็เปิดอยู่ แต่จากที่รับการร้องเรียนมีทั้งหมด หก เว็บไซต์ ส่วนเซิร์ฟเวอร์เว็บไซต์พนันที่นายเมฆเป็นเจ้าของก็พบว่าอยู่ในกัมพูชา ซึ่งมีการหมุนเวียนเงินกว่า สามพัน ล้านบาทในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา ส่วนสัญชาติของนายเมฆรามาที่ก่อนหน้านี้มีข้อมูลว่าเป็นชาวจีนแผ่นดินใหญ่เข้ามาทำธุรกิจในไทยจนได้สัญชาติไทย ซึ่งตำรวจก็มีข้อมูลว่าการได้มาของสัญชาติก็มีวิธีคล้ายกับกลุ่มจีนเทาที่เข้ามาทำธุรกิจผิดกฎหมายในไทยนั่นเอง เบื้องต้นยืนยันจากคุณแม่ของนายเมฆรามาแล้วว่าเป็นคนไทย โดยคุณพ่อเป็นคนจีน ส่วนคุณแม่เป็นคนไทย นายเมฆรามาเกิดที่โรงพยาบาลรามาธิบดี จึงตั้งชื่อว่านายรามา อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ